ตอนนี้น้องเฟื่องฟูกำลังจะให้อาหารปลาที่ ดุของเรานะคะ ที่ไร่รวมรัก ให้อีกลูก เร็วๆมันกินไม่ทัน แล้วก็เดินไปรอบๆสระนะครับ นี่ตรงนี้ด้วยลูกมุมนั้น นี่ พอแล้วตรงนี้ไปทางนู้นลูก โยนไปไกลๆตรงนู้นลูก มาเดินอ้อมมาทางนี้ครับ ทางนี้หมดแล้วลูก เดี๋ยวพี่เฟื่องให้อาหารไม่ทันใจแล้วเนี่ย ตรงนี้ลูก สมาชิกของเราเริ่มโตแล้วนะครับ